And then a hero comes along with the strength to carry on. And you can't you fear aside, and you know you can survive. And when you feel like hope is gone, look inside you and be strong. And you find out see the truth that the hero lies in you.
นานทีก็มี นานทีก็มีหนังสือนี้มาวางนะใช่ป่ะถือถือว่าเป็นหนังสือที่ว่า
อยากให้มีนานแล้วล่ะ
สองท่านนี้ครับถือว่าเป็น
ผมว่านะ
นี่เพลงเพลงเมื่อกี้หนูร้องเพลง
ส่วนมากแล้ว
ให้สำหรับ
ครับ
คนเขียนหนังสือสองคนนี้เลยพี่
โอ้ปวดหัว
ฮีโร่พี่
ฮีโร่คือเพลงเพลงใคร
เพลงเมื่อกี้เพลงฮีโร่ หนูถือว่าสองคนนี้เป็นฮีโร่สองคนนี้ที่เขียนหนังสือเนี่
ใครร้อง
ใจจริงใจจริงแฟนๆเขาเรียกร้องมากกว่า
ย อยากเจอจังเลยอ่ะ
เออไม่
อ้าวเฮ้ย
ถ้าแฟนๆไม่เรียกร้องเขาก็คงจะไม่ออกหรอก
ผมแปลกใจมากทำไมสอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สองท่านนี้ถึง
เอาแล้วทำไม ด้านหลังเอาเอาม่านไปปิดทำไม
อย่าบอกมี
ก็ถ้าเห็นแล้วมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ไง
ไม่ไม่เซอร์ไพรส์นะ
นี่พอเปิดป้ายปั๊บนะผมว่าเซอร์ไพรส์อย่าว่าเซอร์ไพรส์ในห้องส่งเลยนะ
อือฮึ
เซอร์ไพรส์ทางบ้านด้วย
เออ
ไหน
เอ้ยมันเปิดทำไมยังที่
ไม่ต้องอย่าเพิ่งดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็กรี๊ดกันเดี๋ยวน้องๆกรี๊ดกันตายหรอก มันไม่ต้อง
มันก็กิ๊ก
ใครอ่ะใครอ่ะ
ไม่เซอร์ไพรส์นะผมว่า
เอ๊ะอย่าพึ่งเลยดีกว่ามั้ง
ไหนดูสิ
ก็ดีนะหนูอยากรู้นะ
เอ้ย
โอ้ แหม
ยอด
เล่นด้วยทำเคลิ้ม
ดูดิ
พโหน่งมาแล้ว
รักนะเท่งเถิดเทิง
เป็นอะไรที่ว่า
พิมพ์อะไรเนี่ย
รับประกันพิมพ์ครั้งที่ร้อยโอ้ย
ของที่หนึ่ง
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
จริงสุดซอยไง
แหม ปูเข้าตัวเองนั่งเลยนั่งเลย
ผิวพรรณก็ดีนะ
ที่จริงอะผมรู้ทันพวกคุณอยู่แล้วสองคนน่ะตอนที่หม่ำออกน่ะ เอาอาจารย์มาลบกับอาจารย์ประมาณมาไหมตอนพ็อกเก็ตของหม่ำเล่มหนึ่งเล่มสองอะ
ใช่
จนหนังสือผมขายดิบขายดี รู้เลย สองท่านนี้รู้เลย
วันนี้ผมก็เอาเข้ามาเหมือนกัน
เสียใจ
ทำไมอ่ะ
ผมโทร cancel ไปแล้ว
เฮ้ย cancel
ผม
ทำไมอ่ะ
ผมบอกให้โทร cancel แล้วไม่ต้องมา
เอ้า
เฮ้ย
เอาอีกสองท่านมา
เอา
เขาจะมาวิจารณ์เหมือน
ซ้ำทางซ้ำทางซ้ำทาง
เอ้า
จะได้เหมือนกันไง
ไม่เหมือนไม่เหมือนเอาทางใหม่เลยท่านหนึ่งเป็นจิตแพทย์อีกท่านหนึ่งเป็นวิทยากร ทนายคลายทุกข์คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองท่านนายแพทย์พนมทวนชูแสงทองและก็ทนายเดชากิติวิทยานันท์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ
เชิญเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
เอาสองท่านนี้มาเลย
เหรอ
อย่าพลาดพิงนะฮะ
หนังสือผมไม่มีพาดพิง
บุคคลที่สามนะครับ วันนี้ตำรวจอยู่ข้างหน้านะครับคุณเท่งครับ
ทำไมอ่ะ
ตำรวจอยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าพาดพิงถึงผมครับ เจ้าทุกข์ครับผมเจ้าทุกข์วันนี้ไม่อยาก
แล้วเอาตำรวจมาทำไมเนี่ย
ถ้าเกิดพาดพิงถึงผมทำให้ผมเสื่อมเสียเสียเสียง ผมจะแจ้งตำรวจและจับคุณเลย ผมสามารถแจ้งจับได้เลยไหมครับถ้าเกิดพาดพิงถึงผม
ถ้าเห็นขณะกระทำความผิดแล้วก็ต่อหน้าตำรวจด้วยตำรวจอยู่ด้วยใช่ไหม
ครับ ถูกแน่นะครับนั่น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 
ความผิดซึ่งหน้า
คุณตำรวจครับ สวัสดีครับนั่งนั่งด้านหน้าเลยครับนั่งหน้าเลยครับ วันนี้พูดผิดหู แจ้งเลยครับมาเป็นพยานเลย
จับไม่ได้แล้วครับผมผิดถ้าผมผิดแล้วคุณต้องมีหมายศาลมาก่อน
อย่างนี้แจ้งจับได้ไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องมีหมายศาล เขาเรียกว่า
ที่ผมพูดท้าทายอย่างนี้เพราะผมมั่นใจว่าในหนังสือผมไม่มีไม่มีการพาดพิงถึงเขานายแพทย์ครับ
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้ถือเป็นโรคจิตไหมครับ
เออคือถือว่าเอาความแค้นส่วนตัวนะครับคนเรามันเก็บกดนะครับ
ครับผม ครับ
ถึงได้มีอาการพฤติกรรมดูประหลาด
อ๋อ
อย่างนี้ว่าผมประหลาดนี่อย่างนี้หมิ่นประมาทผมนะครับ
เออก็เสี่ยงอยู่นะครับ
ใช่ไหมครับ
มีความเสี่ยงกัน
อันนี้ซึ่งหน้าไหม
ครับ ยืนยันหรือเปล่าครับอันนี้เราไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับอาจารย์นายแพทย์
ผมว่าจิตเขาไม่สมประกอบแล้วครับขนาดเป็นคนไทยยังตะเบ๊ะตลกเลยครับผม นี่กำลังดูถูกเจ้าหน้าที่พนักงานของไทยครับ
ครับ
ผิดไหมครับผม
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานก็ติดคุกนะ
ก่อนก่อนติดคุกต้องมีตบนะครับ
เดี๋ยวถ้าใครพูดพาดพิงถึงผมใครผมเสียหายเสื่อมเสียเสียเสียง ผมแจ้งเลยเรามาวิเคราะห์หน้าปกกัน
อะไรครับ
ดูสายตาของเขาสิครับ เขาบอกว่าหนังสือเขาชื่อรักนะเท่งเถิดเทิง
อืม
ดูสายตาเขาสิครับ
ครับ
เหมือนคนหื่นกาม สอบไปในทางล่อแหลมวิกลจริตครับ
อืม
วิเคราะห์เลยครับ
ผมไม่ต้องไม่ต้องครับมีหลายเล่มครับไม่ต้องเลยฮะเอาถือไว้เลยครับ
ครับผม
อาจารย์ครับ
ครับ
คนละสองเล่มเลย
คนละสองเล่มเลยนะ
โหน่งมาแววเท่งรักนะเออ
เออ
เมื่อสักครู่นี้คุณหม่ำใช้คำว่าสายตาหื่นกามนี่ดูครับดูสายตาผมสิครับ
เห็นไหม
บ่งบอกความเป็นมิตรแล้วครับคุณหมอครับนู่นครับ
มิดไหนอะ
บ่งบอกความเป็นมิตรบ่งบอกถึงสายตาที่
จริงใจ
อ่อนละมุนละไมมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามก็ได้
นั่นไง นั่นไง จิตใจไม่สะอาดแต่ใส่เสื้อให้มันสะอาดเพื่อจะกลบจิตใจ
อีกอันนึงอ่ะ
ขนมมาแล้ว
เอาก็เป็นภาพที่น่ารักสดใสสวย
มันเป็นดีไซน์ของคนบ้า
มันบ้ายังไง
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์
นอนขี่มอไซค์
ใช่
งั้นคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็บ้าหมดเลยดิ
คุณดูฮะคุณดูของของคุณเท่งฮะคุณวิเคราะห์ของคุณเท่งเลยครับ
นอน
ตอนแรกเนี่ยนะครับดูดูตกใจ
ครับ
เพราะว่าเอ๊ะทำไมต้องมาแจกความรักกันง่าย
อืม
อืม
ๆดูประหลาด นะครับแต่พอมาดู เป็นการนำเสนอในความเห็นผมคือการนำเสนอสิ่งที่เป็นจุดเด่น
ครับ
แล้วพลิกหน้าปกเลยฮะ
ความรักเป็นเรื่องสดสวยนะครับ
ก็คือคุณคุณเท่งเนี่ย เป็นลักษณะของหน้าคนหน้าตาดี
อันนี้ชัดเจนครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นคนหน้าตาดีนะครับก็ต้องนำเสนอ
เดี๋ยววันนี้มันก็ไม่เข้าบ้านไม่กินข้าว
ในสิ่งที่ เป็นเหมือนกับความสุนทรียะทางอารมณ์
ครับ
ก็คือความรัก
ครับ
ต้องการนำเสนอรูปของความรักเป็นผู้ชายที่สุภาพอบอุ่น
ครับ
โรแมนติกหน่อยๆถือกุหลาบนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นการมอง
อ่า
ทำไมหมอมองอย่างนั้นล่ะครับ
ในแง่
เอาในระดับครับ
อันนี้คือการมองในแง่ดีครับ
ผมดูว่าดอกไม้มันเหมือนดอกจันชัดๆเหมือนให้คนมาอ่านความตาย
และของคุณล่ะครับ
อ้าวยังไงอ่ะ
ไปยืนแก้ผ้าแก้ผ่อนอะไรเนี่ย ฮะ เป็นการดูถูกท่านผู้อ่าน